วันนี้นะคะ เราก็จะพามาที่ร้านครูเอกขนมจีนประโดกค่ะ เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในเลย บรรยากาศด้านในนะคะ เดี๋ยวเราเดินหาที่นั่งกันก่อน
ขนมจีน เออก็คือไม่ต้องรีบไงเพราะว่า คน
เราสั่งเป็นขนมจีน1ชุดนะคะ ก็จะได้น้ำยา3อย่าง อันนี้เลือกได้3อย่าง เป็นน้ำยาป่า น้ำยาปลากะทิ แล้วก็น้ำยาไก่ค่ะ 1ชุดก็จะได้ประมาณนี้เลย น่ากินมากเลยนะคะ ขนมจีนก็จะเป็นเส้นใหญ่ๆค่ะ ไม่เหมือนในตลาดที่มันจะเป็นเส้นขาวๆเล็กๆ ที่ขาดไม่ได้นะคะ เราก็จะมีส้มตำค่ะ ส้มตำโคราช ปีกไก่ทอดนะคะ ก็จะทอดได้กรอบมาก ลองชิมแล้วอร่อยมากเลยค่ะ
ปลากินไม่ทัน
จานนี้ก็จะเป็นหมูยอทอดค่ะ หมูยอทอดร้านนี้ ทอดกรอบๆ บรรยากาศภายในร้านก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะมีโต๊ะให้นั่งแล้วก็จะมีซุ้ม สามารถเลือกนั่งได้ตามใจชอบเลยนะคะ แต่ว่าเมื่อเช้าที่เรามาก็คือ ซุ้มมันจะมีแดดส่อง ก็เลยมานั่งข้างในดีกว่า บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ เขาจะมีเลี้ยงปลาคาร์ฟด้วย ก็จะมีอาหารปลาถุงละ20 บาท เราก็สามารถที่จะมาให้อาหารได้
มุม นู่นไง ตรงมุม
ก็จะมีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ก็บรรยากาศของร้านครูเอกก็จะประมาณนี้เลย สักพักเราก็จะกลับแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้เรา ทานเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวแวะให้อาหารปลากันก่อนกลับนะคะ
อุ้ยโผ ล่ขึ้นมา
ก็จะมีปลาคาร์ฟในบ่อเยอะเลย
ปลาบอกว่าโอ้ไม่ไหวแล้ว ปลาบอกไม่ไหวแล้ว น้ำหนักเกินมาตรฐานแล้ว BMI 10
ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะตอนนี้ เดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศรอบๆร้านให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครที่อยู่โคราชหรือว่าใครที่ผ่านไปผ่านมาอยากจะทานขนมจีนประโดกสามารถแวะมาได้นะคะ ร้านครูเอก